เล่นไปบ่นไปกับเกมที่หน้าตาเหมือนการ์ตูน แต่เล่นจริงเหมือนฝันร้ายที่มีความสวยแบบแปลกๆ Silly Polly Beast นี่คือเกมที่พาเราไถลสเก็ตฝ่านรก ภาพเหมือนการ์ตูน แต่จงใจทำให้อึดอัดและดูมีความเป็น surreal เหนือจริงศัตรูหน้าตาประหลาดแต่จำได้บรรยากาศเมืองหมอกแดงๆ มืดทึบแบบฝันค้าง เกมยังสลับมุมกล้องไปมา เดี๋ยวเดินสำรวจ เดี๋ยว fight มุมมองด้านข้าง เดี๋ยวมุมสูงแบบ dynamic แบบหนังทดลองชี้นำอารมณ์ด้วยภาพ มากกว่าจะเล่าเรื่องเยอะๆ ด้วยคำพูด แกนของเกมคือแอคชั่นที่บังคับให้เราคิดไวขยับไว ปืนหลักยิงได้ถี่ แต่กระสุนพลังไม่ได้ฟรีตลอด ต้องคุมจังหวะดีๆ อ่านช่องว่าง ใช้พื้นที่ให้เป็น ความพีคอยู่ที่ทรัพยากรนั้นมันมันจำกัดกับ checkpoint ที่ให้มาอย่างเยอะจนบางทีกลายเป็นห้องกับดัก เพราะว่าเราผ่าน checkpoint มาแบบเจียนอยู่เจียนตาย กระสุนก็หมดและเกมมันจะ save ทับตรงจุดนั้นไปด้วย อาวุธรองถือได้ทีละชิ้น ซึ่งต้องเลือกให้ match กับฉาก มีให้เลือกไม่มาก แต่ก็ดีแล้ว เพราะฟังก์ชันการใช้งานมันแยกกันอย่างชัดเจน มันได้ให้อารมณ์ Survival Horror ที่ให้รางวัลกับคนเล่นสายประหยัดหรือรอบคอบจัดๆ จุดขายของเกมจะอยู่ที่จุดเติมกระสุน เพราะปืนหลักของเราที่เป็นปืนพกนั้นมันจะหมดไวเลยต้องไปเก็บตามจุดถังไฟเนี่ยแหละครับที่กระจายอยู่ในฉาก ซึ่งมันไม่ได้ให้เรา refill ตลอดครับต้องรอสักพักหนึ่งมันถึงจะขึ้นที่ต้องพูดถึงเพราะว่าปืนพกเรามันแสนจะเบาเบายิงเกือบหมดชุดถึงจะตายสักตัวหนึ่งส่วนการจะเพิ่มกระสุนของปืนหลักให้ได้มากขึ้น ก็ต้องไปตามหาพวกห้องลับเนี่ยแหละครับแต่เพิ่มมาทีละนัดแล้วก็ตัวเกมยังมีคาถาให้กดใช้ แต่ส่วนใหญ่ไว้จะให้แก้ปริศนามากกว่า แล้วก็หน้ากากจากผู้ร้ายที่เอาไว้ไขประตูหรือปลดล็อกไอเทมต่างๆครับตัวเกมไม่มีระเบิดน้อยหนานะจ๊ะมีแต่หนอนระเบิดเนี่ยแหละครับเอาไว้ระเบิดม็อบหรือเอาไว้ลอบฆ่าก็ได้บางโซนมันจะมีให้ใช้อยู่มุมกล้องที่บางฉากก็เป็น ทู ดี บางฉากก็เป็นมุมสูง บางฉากก็เหมือนเราดูหนังอยู่เรื่องนึงมันทำให้เรารู้เลยว่าผู้สร้างเกมนั้นเน้นที่บรรยากาศของเกมมากที่สุดและเกมนี้มีหลายฉากจบครับวนกลับมาเล่นได้ใหม่ จุดที่ขัดใจก็เป็นเรื่องของความยากของเกมที่เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงอย่างน่าใจหาย บางฉากก็โคตรยากเลยครับบางฉากก็ง่ายๆไปเลย และระบบ auto save ที่คุณอาจจะเจอจังหวะที่คุณ save ไปตอนที่เลือดเหลือน้อยๆแล้วปืนหมด แล้วก็เนื้อเรื่องบางช่วงก็เหมือนจะอืดไป เกมนี้เหมาะกับใคร ใครที่ชอบเกม action horror สไตล์ภาพการ์ตูนแบบแปลกๆ สยองแบบแปลกๆ ไม่ควรพลาดอย่างแน่นอนครับ ส่วนใครที่คาดหวังว่ามันจะเป็นเกมที่มีระบบ อาร์ พี จี ที่ดีเกมหนึ่งบอกได้เลยว่าข้ามไปเลยครับ โดยรวมแล้ว Silly Polly Beast นี่เป็นเกมราคาถูก แต่คุณภาพนั้นเหลือเชื่อมาก จ่ายไม่กี่แบงค์แดง คุณก็ได้เกมที่เหมือนเราดูหนังเรื่องหนึ่งประมาณเกือบ สิบ ชั่วโมง ที่เป็นแนวสยองขวัญสไตล์การ์ตูน ขอบคุณที่ทนฟังบ่นจนจบ สวัสดีครับ